โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเพลง Bandwagon ของพวกเรานั่นเอง หนูเนี่ยบอกได้เลยว่าพวกเราเนี่ยโชว์เพลงนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว น่าจะถึงร้อยครั้งเลยมั้ง แต่ว่า
ร้อยเลยเหรอ
หนูว่าถึงนะตั้งแต่เราซ้อมมาอะไรประมาณนี้
อ๋อลงซ้อมด้วย
แต่หนูบอกได้เลยว่าความรู้สึกทุกครั้งเนี่ยที่ได้เต้นเพลงนี้เนี่ยรู้สึกเหนื่อยทุกครั้งเอาไม่ใช่ รู้สึกว่าแบบภูมิใจแล้วก็ตื้นตันใจทุกครั้ง แล้วก็รู้สึกสนุกกับมันมาก ๆ ใช่ไหมคะพี่เก๋
ใช่แกรู้สึกว่าเวลาที่พวกเราเต้นเพลง Bandwagon เนี่ย แล้วทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงจากแฟนๆทุกคนที่แบบเขาเรียกไงอะเหมือนชาร์จอะไรเงี้ยขึ้นมาจากข้างล่างใช่เสียงเชียร์รู้สึกว่ามีกำลังแล้วก็ฮึกเหิมมากๆเลย
เสียงเชียร์ จะบอกว่าตื่นเต้นจนสองคนเนี่ยเขาตื่นเต้นมากใช่ไหมคะ จนไม่ฟังบีบกันเลยทีเดียว
ใช่ เฮ้ยเมื่อกี้ก็เป็นไปตามบีบอยู่
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
อ๋อได้อยู่
เพราะว่าสองคนนี้เขามีตำนานเกี่ยวกับเรื่องการบีบเยอะ
ต้อง
ทุกครั้งที่เราบีบกันสองคนเนี้ยได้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 เข้าใจเข้าใจ
พยักหน้าตลอด
พอถึงเวลาจริงไม่ได้ทุกครั้ง
ครั้งเดียว
อ๋อครั้งเดียว
อ๋อ
ครั้งเดียวแฟนคลับไม่รู้หรอกครั้งนั้นอ่ะ
โอ้ได้ได้
ไม่ออกเชื่อหนู
ดูไม่ออกจริงหรือเปล่าก็ว่าเราผ่านไปแล้วปล่อยไปนะคะ อืม
ใครต่อ
อ่ะก็
คิวใครต่อทีนี้
เนื่องจากว่าวันเนี้ยเป็นวัน special special ใช่ไหม
ใช่
ต้องบอกว่าทุกคนคะ ทุกคนเห็นเราใส่ชุดเนี้ยมานานแล้ว แต่ทุกคนรู้ไหมว่าบางคนน่ะมีสิ่งที่เปลี่ยนไป
มีอะไรเปลี่ยน
อุ้
เฮ้ย
ไป
ย
ใครเปลี่ยนไปบ้างทุกคนลองชี้สิว่าใครที่เปลี่ยนไปบ้าง
รู้กันหรือเปล่า
ไหนลองสิ
เครื่องหงเครื่องหัวหรือเปล่า
ไหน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 ใครอ่ะ
ไหนไหนเครื่องหัวหรือเปล่าใคร
เฮ้ย เอ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้แต่ละคนนะคะ บอกแล้วกันว่าฉันเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง เริ่มจากไฮเวย์เลยดีกว่าค่ะ
อ่าของหนูนะคะปกติก็จะเป็นกิฟต์ติดแบบกรุบกริบกรุบกริบแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบที่คาดผมแบบอยากเป็นพี่มิมี่อะไรเงี้ยเห็นพี่มิมี่ใส่แล้วแบบสวยดีอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเป็นพี่มิมี่นี่ต้องทัดหูด้วยนะ
ใช่
ก็เลยก็เลยไปก็เห็นพี่มิมี่สวยก็เลยไปจิกของพี่มิมี่มาใส่ว่างั้น
ตัดถูทิปด้วย
ฮะ
ฮะ นั่นแหละเอิม
นั่นแหละค่ะก็เห็นเห็นแบบอยากเปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ยอืมใช่ค่ะ
อ่า
มางั้นต่อที่ซิโมนเลยดีกว่า
อ่ะหมุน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 
ของหนูอะปกติจะแบบติดกิฟสองข้างอะไรอย่างงี
อ่าใช่ใช่ใช่
้วันนี้ก็เลยเหลือข้างเดียวเป็นสีสันอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เก็บกรุบกริบกรุบกริบ
อืมเรียบเรียบๆสวย
เรียบง่าย
อ่า
อ่ะคุณมิมี่ล่ะคะ
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม
แต่วันนี้มีถักเปียด้วยป้าหรือว่ายังไง
แต่ว่า ใช่ ไม่หนูอ่ะคืองานที่แล้วอะค่ะทุกคนหนูติดกิฟแบบอยากลองติดแบบติดกิฟแบบติดกิฟจริงๆอ่ะที่แบบไม่ได้ผมยึดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
สรุปไหลมานี่ไหลอย่างเดียวเลยก็เลยโอเคครั้งนี้เลยต้องติดเอ่มถักเปียเพื่อให้กิฟอยู่ค่ะ
อ่าอาตีน้อยต้นน้
ใช่
ส่วนต้นน้ำนะคะก็เป็น
ำหู
ยัง ต้นน้ำก็เป็นคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือไม่ได้เพิ่มอะไรเลย
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าก็มีหมวกแค่นั้นเลยก็เลือกอะไรไม่ได้
อุ้ยเพิ่มเติม
จะบอกว่า
ได้ใส่
นะ
หลังเวทีต้นน้ำมีบอกนะว่า เอ้ยเดี๋ยวบอกกับซีโมนหรือบอกกับใครว่าเดี๋ยวนาย
บอกกับพี่เก๋
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมวกหนูไปใส่ไหม หนูอยากติดกิฟต์อะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้นะคะ
อ๋อใช่
เป็นคนแบบข้อบังคับไง ต้องใส่หมวก
center ก็อย่างนี้แหละพกกิฟไปตลอดทุกที่
แล้วก็ต้องแบบเพิ่มเติมตรงที่ว่า ต้นน้ำสักหมวกแล้วนะคะ
เออ เพิ่มเติมคือกลิ่นที่หอมขึ้นไหนลองพิสูจน์สิ
ลองไหนลองลอง เฮ้ย
ใช่เหรอ
รักกันจริงหรือเปล่า พี่มุก
พี่ดมได้อยู่แล้ว
เอาไงงั้นข้ามไปดีกว่าค่ะหนูกลัวว่าจะมีใครเป็นลมอยู่ตรงนี้
โอเค โอเค ได้ค่ะ ก็สำหรับม่านมุกนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือความสวยของพี่เอง เพราะว่า ทุกเช้าที่มุกตื่นลืมตาขึ้นมาในทุกวัน ความสวยมุกก็เพิ่มขึ้นทุกวัน
โอ้
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่า วันนี้ก็เลยสวยแบบพิเศษนิดนึง
ย คนนี้ต้องยอมเขาจริง ๆ ค่ะโห
ไม่จริงค่ะไม่จริงเพราะว่าความน่ารักก็เพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ อะไรคะอะไรคะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ว่าไปแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยอ่าเชิญคุณนันค่ะ คุณนัน
ค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูก็ตอนแรกหนูติดกิฟต์ติดโบ
ติดกิ๊บกับโบคล้ายๆกัน
โบ ค่ะคล้ายๆกันอย่างเดียวกันหนูก็อยากลองเปลี่ยนบ้างเห็นไฮเวย์เปลี่ยนแล้วมันมีอันนี้ตอนแรกแบบ
โอเค
ทุกคนพี่เก๋ก็เคยลองใส่ใช่ป่ะแต่แบบไม่ชอบ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ชอบ มันไม่เข้ากับหน้าพี่อะ
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะคะแต่หนูก็อยากเออแหละอยากลองเปลี่ยนดูบ้างเพราะว่าพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็เลยเปลี่ยน
เออ
ก็เลยเปลี่ยน
เป็นสายหวานซะบ้าง
เป็นสายหวาน
พี่มุกอย่างนี้เข้าไหมเข้าไหม
เข้าเข้าเข้า
เข้าอะไรเข้าตาปะ
เข้าใจก็ได้ โอ้โหทำไมทำไมต้องชมมาเลยค่ะนี่ถามทุกคนดีกว่าว่ารันมาคาดผมแบบเนี้ยทุกคนชอบไหมคะ เฮ้ย ต่อไปต้องใส่บ่อยๆแล้วแบบนี้นะคะอ่ะพี่เก๋พี่เก๋เขินอะไรเป็นคนปิดอะไรเนี่ย
เขินตัวบิดเลยทีเดียว
เอาจริงๆ ทรงเนี้ยเป็นทรงถ้าทุกคนได้ดูรายการนะ เป็นทรงแรกที่เก๋ทำในรายการ และหลังจากนั้นเก๋ก็โดนตัดผม
อ๋อใช่ เพราะว่าตอนแรกของรายการนะคะ แบบพอประมาณแรกเก๋ผมยาวแล้วก็มัดผมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วทำไมถึงกลับมาเป็นทรงนี้ล่ะคะ
และแต่ อยากย้อนรำลึกถึงวันวานไง
อ่ามันคิดถึงอะเนาะความกดดันนั้นมันแบบมันคิดถึงมากเลยไปแข่งอีกรอบเลย
ใช่ อยากกลับไปแข่งอีกรอบกดดันใช่ ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบ ถ้าอยากรู้ว่าเก๋ไว้ผมยาวใน EP แรกมันยังไง ก็กลับไปดูด้วยนะคะ
อ่าอ่ะเอาละค่ะ เนื่องจากเป็นวันพิเศษเนาะ เราก็พูดถึงความพิเศษในวันนี้ของพวกเราไปแล้ว แต่ว่า เฮ้ย คิดว่าหลายๆคนอะมาที่นี่เพราะว่าอยากเห็น unit ใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
มีใครที่แบบพอจะ spoil ได้บ้างไหมว่า เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สักหน่อยกรุบกริบกรุบกริบวันนี้พี่ได้เอามา
หนูเองหนูเองหนูเอง
ไฮเวย์ค่ะไฮเวย์ไฮเวย์
ใช่
อ่ะพี่รันมาเขาบอกว่าเขาขอ spoil ก่อน
จริงเหรอ
ไหนอะไหน
อ้าว
เออ
อะไหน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 เนาะ
มันน่าจะ spoil ก่อนเนาะ
spoil ฉัน
เอ้ยเอาใหม่อะเราลอง
เอาไว้เอาไว้โอ้โห
ทำไมแล้วคุณมันไม่ต่อเนื่องอะเอาใหม่เอาใหม่ตอนแรกไม่ตอนแรกเรานัดกันมาอย่างนี้ค่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
นั่นดิเอา spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้
ไม่ไม่ค่ะ
นี่ หนูจะบอกว่านี่คือผลของการไม่ฟังบีฟ
ไม่ใช่ไหมเป็นสองคนนี้อีกแล้ว อะ
no no ตอนแรกอะเขาจะบอกให้หนูร้องใช่ไหมหนูก็บอกว่าไม่เราต้องช่วยกันร้อง
อ่า
อ่า
อ่าทุกคนทำตามนั้นมาสามสี่
spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้
โอ๊ยไม่ใช่ค่ะ คนละ spoil แล้วคนละ spoil
อ๋อ
อ่า
แล้ว
อ่ อันนี้คือการตบมุกให้ถูกต้องอ่า
อันนี้คือ บีบบีบจริงอ่ะ
อ่าอย่างนี้คือมันต้องเป็นอย่างนี้
อันนี้คือคนฟังบีคนฟังก็อย่างนี้แหละ
คนฟัง ตัวอย่าง
หนูจะมา spoil เรื่อง unit ถัดไปที่เราจะรับชมกัน
อ้าวมา
ก็คือ unit นี้
ว่า
เดี๋ยวก่อน
เป็น
ไม่ใช่ spoil unit พิเศษเหรอ
เอาเหรอ
spoil พี่
นี่ก็ไม่ฟังบีบเหมือนกัน
เขาอุตส่าห์ชมไฮเวย์อะ
อ่ะอ่ะอ่ะก็คือ unit นี้มีห้าคนเฮ้ย
เฮ้ ย
ห้าคน แล้วก็ unit นี้เป็นสีแด
เฮ้
ง
ย unit พิเศษมี
สีแดง
5 คน
มี
เป็นสีแดง ไม่เคยรู้มาก่อน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ก่อน
ไม่เคยรู้มาก่อน
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
เป็นไปเอ้ยแต่มัน เฮ้ย มันคล้ายๆกับ unit ไหนนะ
เออเฮ้ย
เฮ้ย สีแดงนี่ใช่ใช่อะไรนะใช่ใช่
มัน สีแดงใช่ใช่
unit เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อะไรอะไรสะบัดผ้าอย่างนี้วะ
ใช่อะไรแบบนี้หรือเปล่า อะไรแบบนี้หรือเปล่า
เออเออ
แต่ใช่หรือไม่ใช่ก็ยังไงก็ขอไปชม unit ต่อไปได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย